คือโดนต่อต่อยค่ะขณะไปอุจจาระเออ
อ๋อ
เออ มีรายงานหลายคนคงเห็นแล้วนะคะคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดตอน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีคือทหารเขมรเนี่ยสองนายโดนตัวต่อรุมต่อยค่ะในขณะนั่งอุจจาระใกล้กับปราสาทตาควาย
ต่อหลุมไทยใจอำมหิต ต่อยทหารเหมนขณะกรี้นะครับอาการริบหรี่รีบส่งโรงหมอก็ ต่อหลุมไทยนี่ใจอำมหิตมากครับ ช่วงจังหวะฉุกเฉินก็ไม่ปล่อยเว้นไว้นะครับ ซัดเข้า รู <laughs> รูดาร์กเลยนะครับอ่ะด่วนนะครับเวลา สิบเก้าจุดสี่ห้า ทหารเขมรสองนายโดนต่อหลุมลุมต่อยขณะเบ่งอืมนะครับเออล่าสุดนะครับส่งตัว ฝั่งกัมพูชาเรียบร้อยแล้วครับโดยมีชาวบ้าน <laughs> รีบส่งนะครับ ตอนไปเอานี่สงสัย นะครับคาตูดเลยนะครับอ่าที่มาครับ ต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับอ่านะครับก็เป็นรูป <laughs> ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหสภาพเปลือยเปล่าท่อนล่างนี่ดีได้ปิดไว้นะครับไม่งั้นละเหลืองเป็นทางนะครับเอามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะครับน่าจะมันนะครับโอ้ ตุยไหม คลี่คาตูด <laughs> สิมึงนะครับเดี๋ยวควายงงเลยก็ไปนั่งไปนั่งขี้ตรงแหล่งนะครับแหมมาขี้ตรงอาณาจักรกูพอดีนะครับจัดการแม่มเลยนะครับเออนะฮะแม่ข่าวนี้ได้ฮาจริงๆนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวดูอาวุธไทยที่ใช้นะครับเอ้ยเป็นโดรนนะครับใช้อาวุธชีวภาพนะครับอืมนี่ครับแบกลังไปแล้วก็ย่อนเลยนะครับย่อนลงตรงนั้นนะครับ ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวก็จัดการไปเองนะครับโอ้โหหลังนี้แล้วมึงเอ้ยนะครับ ไปตกเลยนั้นละเรียบร้อยแน่นะครับอืมสนุก <laughs> สนุกแล้วครับเออนะครับแหม เวรกรรมมีจริงนะครับ แต่ทำไมไอ้หุ่นมันยังไม่ไม่ได้รับนะครับเออนะครับคิดดู <laughs> ตั้งแต่นั่งนั่งย่อเข่าอยู่แล้วก็ค่อยเดินเข้า <laughs> เข้าเข้าหลบนะครับโอ๊ยป๊อปป๊อปปุ๊บปั๊บโอ้โห เดินเหมือนตัวนี่นะฮะอะไร มินเนี่ยนนะครับดุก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 นะครับเออเอาต่อหลุมด้วยดูชี้หายเลยนะครับเออตุยแน่นะครับเออศูนย์พยาบาลท้องถิ่นมิตรยามอง <laughs> โอ้ย โอ้ยจับนั่งทายามองกันแสบกันอีกนานนะครับเออเข้าไปในรูดาร์กนี่สงสัย มันน่าดูนะครับเอาว่าไอ้ซาดเวรกรรมตามทันนะครับนั่งคลี่ก็ไม่เว้นนะครับเออ ตอนนี้ต่อเยอะครับมีอาหารอุดมสมบูรณ์โอ้ใช่ครับเกลื่อนเลยนะครับ ไอ้ควายเมนนะครับเออตุยยังนะครับเออ ขอแสดงความเสียดาย <laughs> ไม่ใช่เสียใจเสียดายด้วยนะครับเออคนไทยนี่เก่งนะครับเรื่องล้อเลียนเรื่องอำนะครับโดนพิฆาตขนาดจิ๋วนะครับของกองทัพอากาศไทยใช่ครับแหม่ ต่อมันยังรักประเทศชาติยังทำหน้าที่เลยนะครับเออเราเป็นคนไทยนี่ ใจมันต้องได้นะครับเออ จะอ้างว่าไทยเอาตัวต่อไปปล่อยเขมรใช่ไหมเออหรือหาว่าอ้างอีกนะครับ มันจะบอกว่าทหารไทยเล่นของอีกไหมครับ คือมึงอยู่ค่ายทหารมึงก็สร้างห้องนอนห้องน้ำเพื่อไปขี้ในรกในป่า <laughs> มันก็ได้แบบนี้แหละนะครับเออ แม้แต่ธรรมชาติยังรังเกียจนะครับเออลงโทษแม่งด้วยนะครับลงโทษโหดจัดนะครับช่วงเวลาฉุกเฉินด้วยนะครับแหม นะครับลุกเดินลุกวิ่งก็ลำบากกางเกงแม่งพันข้อขาครับตกลงใช้โดรนรังต่อนะครับเออยกสมนะครับขนาดต่อยังเกลียดพวกมึงเลยเห็นนะครับเออ ส่งโดรนต่อครับอีกเออน่าใช้นะครับเพาะแล้วก็ปล่อยหูยต่อนี่คนแพ้นี่ถึงตุยได้เลยนะครับเดี๋ยวเมนก็บอกว่าเอารังต่อไปวางแถวปราสาทนะครับเออนั่นคือกลยุทธ์ที่ได้ผลนะครับมึง ต่อหลุมอืมแล้วเสียมขว้างรังต่อเขาเอากันแน่นะครับเออนะครับรอดไหมนะครับเออไม่แน่นะครับ <laughs> ต่อหลุมนี่โหดเหมือนกันนะฮะ มัน fake news ไหมเนี่ยคงไม่ fake news มั้งครับ ช่องใหญ่ๆก็เอาไปลงนะครับแต่ถ้าเรื่องจริงนี่เชื่อเออบาปกรรมติดจรวด เอฟ สิบหก เลยนะครับเออ ดีนะที่พวกมันยัง ส่งไปไม่ครบที่มีออเดอร์นะครับยังมีต่อช้างต่อหัวเสือโอ้ย แล้วรวมพลกันไปนะมึงเอ้ยนะครับเจ้าต่อแตนอีกทำได้ดีมากนะครับแหมดีนะ ไม่เสียแรงที่เกิดบนแผ่นดินไทยนะครับเออเห็นไหมตัวเล็กตัวน้อยมันยังรู้บุญคุณข้าวแดงแกงร้อนนะครับเออต่อคนไทยอีกเปล่านะครับแหมแม้แต่แม้ตัวต่อมันยังเข้าข้างไทยเลยนะครับก็ต้องเลือกครับแล้วฝั่งไหนดีฝั่งไหนไม่ดีนะครับ อืม รอดระบุยมา <laughs> ได้ไง <laughs> เออมาเสียเหลี่ยมตรงนี้เองจะนั่งคลี่ให้มีความสุขซะหน่อยนะครับ เออเผลอไปกระชากเอารังต่อเขานะครับเออหมอคงงงแหละนะครับเออ <laughs> มึงเออทำไมมึง ตุยมาแป๊บเดียวกิน <laughs> มันขี้เข้ามาเลยนะครับเออต่อต่อยตูดนะครับอุบาทจริงๆนะครับเออนะครับ ยังไงก็ให้ต่อต่อยเพิ่งต่อยใช่ไหมอ๋อในมุกมุกไทยนะครับเออต่อต่อยต่อยเมื่อไหร่เพิ่งต่อยเออนะมุกนี้นะฮะ ต่อยไข่บวมนะครับโอ้ย โหจุกหนักนะครับโดนเข้าไปดอกนึง นึกภาพไม่ออกนึกภาพตอนหลบอะครับแล้วมันวิ่งไม่ได้กางเกงมันพันอยู่ที่ข้อขาเดี๋ยววิ่งวิ่งไปใส่กางเกงไปก็ไหลเลอะ เอองามขาเปียกลงมาถึงน่องเลยนะครับเออแต่ละมื้อแต่ละเดย์นะครับเออก็ผ่อนคลายไว้นะครับ <laughs> ช่วงช่วงกำลังตึงเครียดก็มีอะไรที่มันฮาๆบ้างนะครับนี่ครับโดรนไทยนะครับเออโดรนไทย พกอาวุธชีวภาพแบบธรรมชาติออร์แกนิกไปให้นะครับเออสู้กันด้วยออร์แกนิกแบบนี้ดีกว่านะครับ ตุยไปอายเขาด้วยนะครับ เอฟ สิบหก ทิ้งไว้เท่าไหร่กิฟเพนทิ้งระเบิดยังไม่ตาย <laughs> มาตายตอนนี้นะครับนึกถึงภาพนะครับ นึกว่าตุยนะครับเออเป็นห่วงใครจังนะครับเออนะครับ อีเพจ อีเพจบอกตอนไปขุดวางมุมอ๋อตอนมันไปวางระบุยใช่ไหมฮะเออนะครับก็ ย่อน โดรนชีวภาพของเราเข้าไปนะครับอืม นะครับนี่นู่นนี่ติดอาวุธแบบนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันก็เชื่ออีกอะ <laughs> คนประเทศเชื่อนี่ไม่โง่ด้วยเชื่ออะไรง่ายๆด้วยนะครับเห็นรูปแบบนี้เดี๋ยวมันก็เชื่อนะครับเออ คนแม่งโง่ด้วยครับ โดนคำสาปแล้วพวกมึงนะครับเออเวรกรรมมีจริงไม่ใช่ลบหลู่นะครับ พลทหารต่อแตนโอ้ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับเออจริงครับเอาโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาฮานิดๆหน่อยๆนะครับ <laughs> กดไลค์กดติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ